นี่คือ ปั๊มติ๊กบวกลูกลอยของ D-Max Common Rail ทำไมเราถึงพูดถึงเรื่องนี้ นะครับ ก็คือ เราจะมาแนะนำว่าถ้ารถ ของใครมีอาการเร่งไม่ค่อยขึ้นหรือ เร่งแล้วดับเนาะเร่งแบบวูบๆนะครับ สาเหตุมันก็มีอยู่หลายกรณีแต่อีกหนึ่งกรณีก็คือ ปั๊มติ๊กในถังแรงดันมันน้อยนะครับแต่ทีเนี้ยปัญหาที่จะบอกวันนี้ก็คือบางคนน่ะ ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าการซื้อเนี่ยมันต้องซื้ออะไรยังไงเนาะบางคนซื้อมาทั้งชุดแบบนี้เลยแต่ถามว่าได้ไหมได้ แต่ว่าทีเนี้ยถ้าซื้อทั้งชุดอย่างเงี้ยถ้าเป็นของแท้ห้างเลยอ่ะชุดหนึ่งมันก็ 3,000 กว่า จังหวะที่เงินเราไม่ค่อยพอเนาะมัน ก็จะลำบากหน่อย เราก็เลยจะมาแนะนำว่า ไอเฉพาะปั๊มติ๊กที่อยู่ในถังเนี่ยมันมีแยกขายก็คือเป็นตัวนี้นะครับ เป็นแบบนี้อันนี้คือทั้งชุด นะครับอันนี้คือเฉพาะลูกลอย ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะก็คือว่าถ้าเกิดเสียตรงไหนก็เปลี่ยนแค่ตรงนั้นนะครับไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยน ยกชุดนะครับ ก็ที่มาทำคลิปแบบนี้ก็คือหมายว่าเราอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองเปลี่ยนจุดที่เสียเงินน้อยสุดก่อนเนาะก่อนที่จะไปเปลี่ยนเป็นของใหญ่ๆที่มันจะต้องเสียเงินเยอะเราก็เลยมาทำคลิปแบบนี้เพื่อจะให้เพื่อนๆดูเผื่อจะได้ช่วยให้ เพื่อนๆได้ประหยัดเงินก่อน ที่จะไปต้องไปเสียเงินเยอะแยะ นะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม ช่องด้วยนะครับเพื่อจะได้ทำคลิปแนะนำวิธีการเลือกซื้ออะไหล่แล้วก็การ ประหยัดเงินในการเลือกซื้อของเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับเรื่องปั๊มติ๊กเนาะ ทั้งชุดกับ เฉพาะปั๊มติ๊กนะครับ ขอบคุณมากครับ